ว่าไอ้เหี้ย
คิวคิวนั่นอะไรอะคิว
อื
อืมเพชรเป็นไงเพชรมองไปเห็นแสงสว่างนะ
ทำไมตากับปากนายเล็กจังเลยแก้ว
ฮะ
รีบเล่นกันดิ
ทำไมตานายเล็กจังเลยปากนายก็เล็กอะ
รีบเหรอ
<laughs> ยังไม่ได้รีบเลยมอง
ไอ้ข้าไม่ได้เปิดเสียงจริงละ
เปิดเสียง
เพราะผีมันอยู่ข้างหลังไง
อ้า อ้าอ้าอ้า
ตองอ่ะ
แคปรูปอันไหนไว้วะเนี่ย
กลับดีกว่าเนาะไอ้เวทกลับกลับดีกว่าไอ้เหี้ยวันไอ้เหี้ย
เฮ้ย กลับไปมันก็กลับไปหา chapter หนึ่งดิ
อ๋อเหรอตรงเนี้ยเหรอ
เออ เออจะกลับไปทำไมอ่ะ
เสียงเงียบไปงั้นน่ะ
ตรงนี้แหละไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้แหละคือฉากจบ
ป่ะ
อ๋อกูรู้แล้วไอ้กูไม่ได้เสียไอ้คิมกูปิดไมค์มันไว้
chapter หนึ่งเก้า
อ้าว
โอ้โหทำไมวะเพื่ออะไรมึงมีความสุขเหรอ
เฮ้ยคิว ใช่
มึงมีความสุขตรงไหนวะมึงปิดเสียงกูอะ
ใช่ ไม่มีความสุขนะคิว
ฮะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยทำไมไอ้มันไอ้คิมมันเล่นด้วยเหรอวะ
มึงมึงมีความสุขเหรอฮะไอ้เหี้ยปิดเสียงไมค์กูเนี่ย
คิมคิม
กูทำอะไรให้มึงวะ
<laughs> มึงร้องเพลงกูจะนอนไอ้เหี้ย
อ้าวกูมีความสุขไง
อุ้ย
มีความสุขแต่กูมีความสุขกูมีความสุขที่กูได้ปิดไมค์มึงไงกูก็เลยปิด
ปึ๊บโอ้
ลูฟี่ลูฟี่หมวกฟาง
ยมันหันมาแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
ลูฟี่ ลูฟี่หมวกฟาง
ปีไง
เล่นไม่เป็นเลยเราเล่นไม่เป็น
ไม่เคยเห็นนะวะตัวมุโนมุโนอ่ะ ไม่เคยเห็นนะตัวมุโนมุโน
มันต้องเดินไปไหนมันต้องเดินตามผีไปแน่นอนไอ้ผีมา
บอก บอก
ก็กลัวไอ้ผีโง่ มองหน้ากูไอ้ผี
หัวใจเต้นตึบตึบตึบ
มองหน้ากูนะ มาดิไอ้อีผีมานี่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 
ไปไปไป
มาเล่นไม่เป็นต้องไปทางนู้นหรือเปล่าไอ้ก้าว
ต้องใช่แน่นอน
ตอนนี้เราต้องหาอะไรอะ
รอก่อนอุ้ยนายนั่งเก้าอี้นายนั่งเก้าอี้เดี๋ยวผีมันมา
ได้เลย
ฮัลโหลไปเล่นยังไงหรอ โกโก้กลัวช่วยบอกโกโก้หน่อย
อยาก เดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนกด ดับเบิลยู เอส ดี
อ๋อ
อีโง
ใช่
่
นายก็ฉลาดเหมือนกันนั่นน่ะ
มึงออกไปมึงออกไป
เราภูมิใจในตัวนายอ่ะปอนายนายฉลาดขนาด
ใจ แม่กูภูมิใจจริงๆรู้พี่เล่น
อะไร
เอาไอ้เหี้ย chapter นี้มันวิ่งไม่ได้เหรอ
ไม่มันยังวิ่งไม่ได้มันวิ่งได้ตอนท้าย
วิ่งได้เอ้ยไม่วิ่งวิ่งไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูเล่นไม่เป็น
อืมแล้วว่าที่นายพูดมาฟังดูฝนมันพอนายพูดได้เนียนมาก
จะมี เก้าอี้จังวะ
พวกเราเล่นไม่เป็นเยอะเองอย่าลืมดิ เล่นยังไงวะอ้าวพวกเองไปไหนกันแล้วอ่ะ
ห้อง
แม่ไม่รอกูเลย
ใจ
เราเรากำลัง
เดแลน
เล่นยังไง
เล่นเกม
ใจอยู่
มันต้องเดินไปทางไหนมันต้องเดินกลับไปหรือเปล่า
ไม่ใช
จังหวะนี้แหละมันจะมีผี
่
จังหวะนี้แหละ
ตรงไหนวะอุ้ยไม่รู้เลย ไหนกูน่ากลัวกูยังไม่เห็นเลย
มึงเชื่อกูนะมันจะโผล่มาทางซ้ายเว้ย
เชื่อกูไหมฉากนี้เนี่ยมันจะมีคนสะบัดหน้า
ไม่
กู
ไม่มีทางไม่มีทาง
กูเกือบสะบัดตอนนั้นน่ะ
อุ้ย
กูตกอีกกูตกเกือบตกไอ้สัส
กูก็รู้นะว่ามันมีอะแต่กูยังตกใจอ่ะ
เสียงอะเสียง
ไอ้กูไม่ตกใจไอ้เหี้ยกูมองทางไม่เห็นไอ้สัสบังจอกู เกือบเดินตก
กูจำได้เลย
มันพูดภาษาเหี้ยอะไรมัน
อุ้ยเสียงหัวเราะเสียงหัวเราะช่วยด้วยโกโก้กลัวอ่าอ่าอ่า
มันหัวเราะฮะ
มันเสียง
เอาไอ้เพชรอ่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เฮ้ยรอไอ้เพชรก่อนรอไอ้เพชรก่อน
กูไม่รอ
เอารอ
แล้ว
เพชร
เพื่อนสิ
ตาย
มาดิไอ้เพชรตายอ่ะ
ปอเล่นไม่เป็นไม่ใช่เหรอ
เออว่ากูเล่นได้เป็นมันต้องไปทางไหน
อ่าเดี๋ยวเราสอน
ทางนี้กูจำได้
โอเคปิดประตู
เพชรรอผีจะรอผีไว้กูไม่ให้เพชรมา
ปิดประตู
เปิด
ปิดประตูดีกว่า
ผีมาไอ้เหี้ยผีทำไมสัตว์
เกม
ฮะ
ไหนไหนเล่นมุกสักหนึ่งมุกดิ
ว่า ใจเธอดำทั้งหมด
อย่าอย่า
มาผีมาไอ้เพชรผีมาผีมาเอ้าไอ้เก้าผีทำไม
โอ้ยเหี้ย
เกือบแล้วเกือบไปแล้ว
ผีมาไอ้เพชร
ทางนี้ทางนี้ตามกูมา
ต้องไปทางไหนมันไปทางขวาแน่เลย
ทางนี้ทางนี้
อย่าอย่าไปทางขวาเชื่อเรา
อยู่ทางนู้นไอ้น้อง
ว้าทางขวาสวยงามจัง กูเล่นไม่เป็นก็กูบอกอยู่ว่ากูเล่นไม่เป็น
เนี่ยต้องให้คนเล่นไม่เป็นแบกแล้วนี่
พี่ เออเป็นไรกันน่ะ
ไม่รู้เลยนะเนี่ย
ไปเลยเดินตรงไปเลยเดินตรงไปเลย
ชายเดินต่อไปแล้วมึงจะพบ
มันคือกระปุกซาตาน
เดินตรงไปเลย
ไอ้เพชรอย่าไปไอ้เพชรตายมากูไม่เกี่ยว
มันคือสวรรค์
มันไม่มีอะไร
อ๋อไม่ใช่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มันต้องตรงนี้ต่างหาก
อ่ะปอ
ว่าเสียงแปลกๆนะ
ทำไมไม่ ทำไมไม่โดน jump scare วะ
เราต้องไปทางนี้ใช่ไหม
ใช่ <laughs> เข้ามาแล้ว
แล้วเขาทำอะไรกันอยู่อะ
อืม
<laughs> เสียงแปลกๆนะ
เซนเซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์
มีไหนมันมี jumpscare
กูเคยดูกูเคยดู
อุ้ย
นั่นไงกูเคยดูไอ้เหี้ย
ว้าวอันนี้คืออะไรอ่ะ jumpscare โอ้ มันต้องไปทางนี้หรือเปล่า
อู้เราก็เดินตามปอ
เอาไม่ได้ไปทาง
เราก็เดินตามปอ
เอาให้น้อง
ก็เราเล่นไม่เป็นน่ะมึงจะเปิดเล่นทำไมเออ
เจอกันเพื่อนเรา warp ละ
อันนี้ว่าไปอีกแมปใช่ไหม
ไปกันเลย
ไม่ใช่อันนี้ warp warp ไปเล่น
Let's go
map map อื่น
ไปกันเลยจ้า
ไปเล่นไปเล่น map tycoon
ใช่แล้ว
เดี๋ยวกูรอด้วย
ไม่มันจะเปลี่ยนแบบมันจะพาไป map อื่นมันจะพาไปเกมอื่น
อ้าวทำไมไม่กด
เอาแล้วเมื่อไหร่จะไปสักทีอะหมดลิฟต์อีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
พลังหมดฤทธิ์
ก็รอสิมันบั๊กไม่รู้เป็นอะไรต้องรอ
อ่าชิบหายละ
เกมเป็นอย่างนี้แหละเป็นร้อยรอบพันรอบกูก็รออย่างเงี้ย เอ เอฟ เค ไว้ก็ได้
แต่เราเล่นไม่ถนัดอะดีด่าน chapter ไอวีเราเล่นไม่ถนัดอะไอ้ด่านผีผี
เฮ้ยเพชรเพชรจะทำเสียงกลัวดิเพชรจะทำเสียงกลัวดิเพชรเสียงนายดูกลัวจัง
ผีในโรงเรียน เราฟัง เราฟังเสียง
มันไม่ว้าไม่กลัวเนี่ย
เพชรเพชรอยู่เพชรดำน้ำอ่ะ
ปะดี
อืม teleport fail นายเห็นเราอยู่ใน map ปะล่ะ
อยู่
ไม่อยู่
โอ้ยพี่ ออกเกม
เข้ามา มันไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวสักพักมันก็พิมพ์อะว่า
ว่าแล้ว
I am admin
ปอปอปอ
ว่าไง
อ่ะ
นายหันมาหาเราปอ
ต้องต้องหันไปไหนมึงอะ
นะ อุ้ยเราไม่เคยเล่นกันเลยอ่ะ
เอามันมีตะเกียงด้วยเหรอวะ <laughs> ยาตัวนี้มีตะเกียงด้วยเหรอกูเล่นได้เป็นนะเนี่ยโอ้โหแล้วก็ไม่เคยเล่นเลย
เราไม่เคยเล่นกันเลยอ่ะ
เราเราไม่เคยเล่น
เลยอ่ะ
มันเล่นยังไง
ไปกันเถอะ
เราไม่
เราเล่น
คิม
เคยเล่นนะมันเล่นยังไง
ไม่เป็นเลย
คิมเปลี่ยนไฟดิคิม
อะไร
มันจะได้เท่
กูยังไม่มีตะเกียง
มีแค่นี้
เราเล่นไม่เป็น
อุ้ยเราเล่นไม่เป็นเลยอ่ะเราเล่น
ไป วาร์ปแล้ว
ๆเอาคิมเล่นเป็นด้วยเหรอคิมสอนหน่อยคิม
ไอ้คิมไอ้คิมทำไมเองเล่นเป็นนะคิม
คิมไม่เคยสอนหน่อยคิม
ไม่ ดู YouTube มา
ไอ้เชี่ยนี่ดู spoil ดูดีกูไม่เคยเล่นเลย
สอนหน่อย
ไม่กูดูแต่เขาเล่นไง
นะเนี่ย
สอนหน่อยเราเล่นไม่เป็นหน่อยคิม
ม มันไม่มีคนพาเล่นก็ดูเขาอะ
เออสอนหน่อยเราก็เล่นไม่เป็นกัน
สอนหน่อยสอนได้ไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยกูว่าจำไม่ได้โง่
เฮ้ยเกินไปไหมอ่ะด่าเพื่ออะไรอ่ะเสียใจ
นี่มันโง่
มาละ
รักแหล่
เอาจริงๆนะเราจำได้ว่าด่านนี้ไม่มีด่านนี้ไม่มีเลย
ทำไมมันเดินหนีวะ
jump scare ไม่มีตัว
เออทำไมเองรู้ว่าไม่มี
นายเคยเล่นแล้วเหรอ นายรู้ได้ไงอ่ะนายเคยเล่นเหรอ
เอ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เราจำได้เราเล่นบ่อยเราเล่นบ่อย
เฮ้ย
รักแหล่รักแหล่
เอา เองเองเองแอบไปเล่นกับเพื่อนเราเองอ่ะ
เออทำไมนายไม่เล่นกับพวกเราเราเสีย
แอบเล่นคนเดียวนายผ่านแล้วนายก็ไม่เล่นกับเราอะปอ
อะไรปอยังไม่เคยเล่นเลยอะไรน่ะ
เออยังไม่เคยเล่นเลยเองพูดมั่วนะ
โอ้โหเสียเฮียกูกลับดีกว่า
เสียงเสียงเดิน โอ้โหเสียงใครเป่า
ทำไมปล่อยไว้คนเดียววะเนี่ย
แปลภาษาดิ
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ย
เอ โซ the four the five เอ she made the four the yeah oh four the four
เสียง อะไรอ่ะ คิมเสียงอะไรเมื่อกี้เสียงอะไร
เฮ้ย
ว้าว
ตุ้มเสียงอะไรดังตุ้มเลย
โอ้เมื่อกี้มีคนมองหน้ากูด้วย <laughs>
คิมเมื่อกี้ได้ยินไหมคิม
เอ้ยถ่ายไว้ยังได้กี้แปลภาษายังได้กี้ถ่ายแปลภาษาไว้ยัง
มามาทางซ้ายมาทางขวามันจะมีแฉลงหรือเปล่าวะ ซ้าย
อ่านแล้วปอ
จำได้นะ สำหรับกูแล้ว
รหัส
อะไรวะ
รหัส O the four the five C the four the yeah
เฮ้ยอย่า กลัวต่อมา
มันอยู่ในสมองกูมันอยู่ในสมองกูไม่ได้เหี้ยกลับไปดูไหม
four ไปครับ เอาเฮ้ยเอามันมันกดคลิกยังไงอ่ะมันมันกดใส่รหัสยังไงอะ
กดต้องรอให้คนนึงกดเสร็จก่อนแล้วค่อย
มันมันต้องเอาตะเกียงออกก่อน
ไหนว่ามันกดไม่ได้
คิมมันเอาตะเกียง ตะเกียงเอาตะเกียงออกดิ
มึงดูกูไว้
มาสามขีดสองขีดแล้วก็แชะแชะ สามขีดแล้วก็เนี่ยสองขีดตรงไหนวะ
สองขีดแล้วก็แชะแชะ
สองขีด
แล้วก็แชะแชะ
แล้วก็แชะ
แชะ
นี่ไงได้แล้วได้แล้วเปิดประตูแล้ว
เฮ้ย
นี่ไงได้ละ
เนี่ย
เป็นไงโคตรตึงไงคิมอ่ะ
ไม่ตึงอ่ะ
ดีได้คิมตึงเกิน
เอาไว้กดไม่ได้ กลัวไม่ได้
กดจีดิกดจีเอากดจีมันมีอยู่ในกระเป๋า
มาเล่นยังไงวะ
อ๋อเนี่ย
เฮ้ยโซนทำได้ไงอ่ะมันต้องกดอะไรไหมเมื่อกี้
ไม่รู้แล้วเดา แล้ว W D S A D มันเองอะ
วาย
มัน
โอ้โห
ที่เองบอกอะ
ต้องสองสามขีดสองขีดแล้วก็แชะ
โอ้ย เสียงอะไรอีกแล้วว่าเสียงมาไปปล่อยเสิร์ฟ
เราใช้สูตร W S D
เสียงอะไรอะพีทพีทกูกู
มึงอยู่ไหนกัน มึงอยู่ไหนกัน
เราอันนี้เราทำอันนี้เราจำสูตรไม่ได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกัน
มาเลยเดินมาเลยอย่าไปกลัวดิ
ตรงไหนที่มันเป็นน้ำปะตรงที่มันเป็นน้ำปะ
ใช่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 
เฮ้ย
โคตรเกลียดเลยไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์น่ะ อุ้ยเราไม่เคยเล่นมาก่อนกูลืม
เออนายนายเคยเล่นเออ
ไอ้เหี้ยตะกี้ตกใจเพชรไอ้เหี้ย
ปอมันเล่นยังไงปอปอ
จะไม่ไปล่อมัน
ใจได้เหมือนกัน
ไม่รู้มึงบอกกู W S D เดิน กูรู้แค่นี้ นี่แหละสูตรลับไอ้เหี้ย
ไอ้บ้า
ไม่มีเสียงไม่มีเสียงไปไปไป
เราด้วย
ไม่มีเสียงกูก็เคยโดนฆ่ามาแล้วไอ้สัส
เฮ้ย stamina กูหมดช่วยด้วย
ไอ้กูไม่เคยเล่นเนี่ยกูลืม
ไปไป เฮ้ยเสียงเสียงเสียง
กูกลัวปะ
กลัว
เราด้วย
อะไรจะขนาดนั้น เฮ้ยคิม
กูกลัวไอ้เหี้ย
เฮ้ยคิมคิมอะไรอะคิม
อย่าอย่าแล้วแผลไอ้เหี้ย มันไม่มีหรอก
ไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์
กูดูยูทูบมา
อะไรคิมคิมเมื่อกี้ต้นคลิปคิม
เออ
ที่กูเรียนมันล็อกกู
เออถ่ายต้นคลิป เฮ้ยโอ้โห
กูเรียนล็อกกู
โอ้โห เต็มตัวโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูเรียนมันล็อกกู
ชัดเจนไอ้เหี้ยผมจะตามหลังพี่นะครับพี่เพราะผม เอฟ ซี พี่เลย
กูก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน มันให้ปีนต้นไม้ไปแอบหรือเปล่า
ควรหลัง
ผีมันก็ปีนต้นไม้ไม่เป็นหรอกมั้ง
มันเป็นเป็นนะ อุ้ยเพชรมันมา
พี่เสียงอะไรอ่ะ
ยังไงเราเคยเล่นเหรอ
เพชรมันมาแล้วพี่เพชรกูกูกูอ่ะอ่าอ่า
ยังตายกันเหรอ
อ่ากูตาย
ที่ไหนวะ
อ่าอ่า
สายตากูยิ่งดีๆอยู่ไอ้เหี้ยนั่นไงเจอละ
รอด รอดแล้ว เพชรเรารอดแล้วเพชรเรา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 รอดแล้ว
ปีง่องมึงรีบๆไปดิ
ลืมเก็บดาบสวยแล้วเพชรลืมเก็บดาบ
ใส่
เสียงเหี้ยอะไรอะใครตอบอะไร
ใครใครมันคนใครคน
ใครมันโกนแล้ว
เฮ้ยเพชรมันมาแล้วเพชร
ไม่ไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์
มึงเดิน บวกไว้ก่อนนะไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้ามันล็อกแล้วมันก็เอามาอยู่หรือเปล่า แล้วเขาบอกวิแล้วกูมันเล่นด้วยหน่อย
อ้า อ้ารอดรอดอ่าอ่าอ่า อ่า
แม่งเข้าไปในไฟอ่ะโคตรเหี้ยเลยรอบที่แล้วเล่นนั่นน่ะนายเมีย
เสียงเหี้ยอะไรอะ
ไม่ก็ตาย
อีไม้ไอ้กาวไม่เดินไปตาย
ถึงเวลาใช้สูตรลับประจำตระกูล
ครับ
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูกลางวงล้อม
อ่า โอเค
เอาเลก้าอยู่ไหนอะ
ผ่านแล้ว
อ้าวเหรอ
ไต่ขอบไง
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยินได้ยินปะปะ
เมื่อกี้แม่งไมโครโฟนบั๊กไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอ่ะ ตัวอะไรอ่ะปอเราไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
อ้าวมันมาเราแล้วมัน
เล่นไม่เป็นกูลืมเลยกูผ่านเนี่ย
ปอนายเคยเล่นแล้วนายนายบอกความจริงไปเถอะ
ไม่เคยเล่นโนมั่ว
เอาเฮ้ยมันมากันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
แต่อากาศที่ว่าผมเล่นแล้ว
อะไรเขาเล่นผ่าน
ไอ้เหี้ยกูกลางวงล้อมตะเกีย
ปะ
ไม่มีอะไรขึ้นไม่รู้บนซ้ายปะ
let's go เสียงคิม
ขำหาพ่อไงสนุกไหม
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะใจเย็นหนุ่มใจเย็นหนุ่ม
โกโก้กลัว
นี่เหรอ
กูเบื่อว่ะผีแม่งขำจังกูแม่งขายของแล้วนะมึงดูอ่ะ
มาเล่นไงวะ
เฮ้ยซื้อ
ดูมันว่ะ
ซื้อแล้วอาจจะเสริมดวงก็ได้นะไหนซื้อสิ Robux ไม่พอ
เสริมดวงชะตา
Robux มีหนึ่ง Robux ซื้อไม่ได้
กูปิงไอ้เหี้ยกูปิงไอ้สัส
ต้องเติมร้าน
ไม่ลืมต้องไปร้าน
เติมร้านอะไรร้านอีกคิมเหรอ
ชิกาดิว
ชิคกดิวช็อป
อุ้ยเหี้ยแมปกูไม่โหลด
เสียงอะไรอีกแล้วเนี่ย
แต่เที่ยอะไรอีกแล้วมึงคิดว่ากูจะกลัวโอ้โห โอ้โห
น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย
ไอ้สัสเอ้ย
ไอ้กูไม่เห็นเหี้ยเลยเหรอวะ
ฟันกระต่าย
ร้าน
น้องฟันกระต่าย
สปีดรัน
แมปกูไม่โหลดอ่ะ
มึงก็รู้ว่ามันล็อก เออเปิดประตูซะ
สปีดรันสปีดรัน
ไม่รู้ว่ามันล็อก
ไป ไป
Speedrun
ไปไป let's go ไปเอา
Speedrun
ทำไมมึงไม่เก็บห้องแรกก่อนไอ้โง่
กุไปเอากุหลาบกัน ไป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 
อิงพวกโง่นี่แม่งไม่เก็บห้องแรก
ไป let's go let's go let's for the fire ข้างล่าง
ตอนนายอยู่ห้องแรกไงทำไมไม่ไปเอา
กูมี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 
แล้วก็อันนี้มันคืออะไรนะ
ขึ้นไปเอาดิ
กูมีอันนี้ด้วยกูมีอันนี้
มันคือชามมันคือชามเราต้องสร้างชาม
ห้องที่สาม ห้องที่สามอะมันอยู่ห้องที่สาม
One two three let's go let's
ฮัลโหลมึงมาลงมาเอาดิกูเปิดหมดแล้วฮัลโหล
โอ้ย เฮ้ย
กูไม่อยู่แล้ว
เฮียดิแม่ง
กูไม่อยู่แล้ว
ไม่เล่นละไม่เล่นละ
ไอเพชรแม่งโคตรรีบอะไอเฮียดูดิ
speedrun ไง
อ้าว
อ้าวมันอยู่ไหนกันนะไอ้เก้า
คิมขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาอีกเดียว
เลี้ยวขวา
เออ
ที่มันเป็นหลุมปะ
ใช่ใช่
เหรอ
ไอเพชรแม่งดีเลยเฮีย
เอา
ไอเพชรมาเล่นด้วยกันดีโอ้ดูดิ
เลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวาอย่างเดียว
เฮีย หนีเพื่อนอีกอะ
เลี้ยวขวาอย่างเดียว
เลี้ยวขวาอย่างเดียวใช่ไหมไอ้ก้าวก็รอกูหน่อยได้ปะ
ใช่ รออยู่เข้าไปแล้วล่ะ
เอามันมีให้เลี้ยวซ้ายอ่ะ
ก็เลี้ยวซ้ายถ้ามันสุดได้แค่นั้นก็เลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวรอ
อ้าวมีตรงกลางโอเค
เลี้ยวไปเถอะเลี้ยวตามทางมา
เข้าเข้าประตูไปเลยเข้าประตูไปเลย ปอมันเล่นยังไงปอด่านเนี้ยไม่เคยเล่น
มาแล้ว อ้าวแล้วอยู่ไหนกันอ่ะ
ไม่รู้กูก็ไม่เคยเล่น มึงลืมบอกกูเล่นไม่เป็น
มาแล้ว
ปอ นายมองด้านบนดินั่นน่ะคือเดอะบอสใหญ่
ก่อนผีแม่งจะมา
อืม อื
ปิดไฟปิดไฟปิด
ม
<laughs> ผีแม่งเดินมาหากูไอ้ ใครคิดว่าอ่ะ ไปกัน
ไอ้ยี่กูตกใจจริงนั่นน่ะ ตอนแรกว่ามันเป็นดินน้ำมันไงกูก็ไม่กลัวไงแต่รูปร่างมันไอ้เหี้ย
มันออกจะน่ารัก
ตกใจอ่ะกูด่า
กูกูเปิดเสียงสุดอ่ะ
ไม่ได้บินจะไปทางไหน
กูอยากท้าทายอ่ะกูอยากท้าทาย
เปิดเสียงสุดเลยอ่ะ
ท้าทายโลกอ่ะ
เราโดน jump scare ตัวนี้ทำทีแล้ว
มึงกล้าเปิดเสียงสุดกูก็กล้าเปิดเสียงสุดดิฮะ
อืม
กูอยาก bye bye โลกไอ้เหี้ย
อุ้ยกูได้ยินเสียงตีนในเหี้ยคิมแม่งโคตรดังเลย ไอ้เหี้ยโคตรหลอนเลยเหี้ยเปิดเสียงสุด
ว้าฮ่าฮ่า
อีกแล้วเหรออันนี้กดคลิปเหรอคีอันนี้กดคลิปเหรอ
ไม่อันนี้จริง
คิดว่าต้นคลิปไงคิดว่าทำเพื่อต้นคลิป
โอ้โหวันนี้นะไอ้สัส
เพจคลิปไปตั้งนาน อะไร
รีบไปมา
เพจไม่กลัวไงเพจมันตึง
อย่าอยู่ข้างหลังและอย่าอยู่ข้างหน้าจงอยู่ตรงกลางไว้ น้องผีอายุโอเคเก็บหมด
ไม่ใช่อุตรงนี้หรอกไอ้เหี้ยผีแม่งเดินมา
เฮ้ยเอาไปไกลตรงนี้
อ้าวมันอยู่มันแอบ มันแอบตรงกำแพงได้เหรอ
ได้ที่มีหญ้า
เอ้ากูเพิ่งรู้
เห็นโลก
ฮัลโหลเอ็งรอดไหมพวกเอ็งรอดไหมพวกเอ็งรอดไหม
ตายหมด
รอก็เหี้ย
โลก
กูตาย
อ๋อปอปอรอดเหรอ
ว่าล่ะ
นี่สองกระดูก
อะไรคือสองกระดูก
ไอ้ก้าวอันนี้ทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ทางเดิมเพจน้อง
มาแล้วกัน
เรานึกว่าเรานึกว่าอันอันอันนั้นซ้ายที่ปอไปอ่ะ ขวานี่มา
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนเอ็งไปเอาไอ้กระดูกสีแดง
เฮ้ยทำไมมันโล่งจัง
คิมเอง
ฮัลโหลพี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
วะห้องนี้
เฮ้ยจะ
ไม่ไม่รู้
เดี๋ยวผีไม่อยู่โคตรไกลเลย
ถ้าเสียงหัวเราะมาตอนนั้นแหละ
ตอนนี้กูเหมือนโซโลเลยด้านหลังอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยตะกี้ตะกี้เห็นไหมตะกี้เห็นมึงที่กูเห็นไหม
ไม่เห็น ไม่เห็นเองคิดไป
กระโปรงกระโปรงกระโปรงวิ่งฟุบปับปับไปซ้ายฟุบตาย
เดินหน้ามา
ยัง
นี่ไงอี
<laughs> ตายเหรอ
ไม่
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูด้วย
ไม่ตายไม่ตาย
กูด้วยกูรอดกูรอดกูรอด
สวยสวย
อุ้ยแล้วตอนตอนแรกเราไม่ได้เอาสีเทามาเพราะเรา
เอ้ยแล้วมึงจะขับมาหาพ่อมึงไอ้ซับเลย
ประตูเปิดแล้วคิมปะ
เดี๋ยวกูก็ล่อคนทำเกมให้ด้วย
ไปเลย
ตอนแรกอะปอเราได้เราได้ครบทุกสีแล้วจะ เราเราได้สีเราได้สีเทากับสีดำมาแต่ว่าเรานึกว่าสีเทาคือสีขาวอะเราก็นึกเราก็เลยไปเอาสีขาวแทน
เกินนะ
งงไหม
เฮ้ย เกือบตายเหี้ย
อ๋อ
คิมสนุกไหมคิมเมื่อกี้
ไม่งง
โอ้ยเหี้ยกรีดกรีดเหี้ยอะไรเนี่ย
มันเล่นไงวะ เล่นไม่เป็นเลย
อุ้ย
ทำไมมันหันหน้าเข้ากำแพงให้เองวะ
ไอ้เหี้ยกรีดจะตกใจสัส โอ้
คืออยากเคาะประตูดิปอ
กูไม่ได้ขอไอ้เหี้ย
เดี๋ยวไม่ได้
ไอ้สัตว์รีบเปิดเลยเผื่อพีมีผีข้างหลังอ่ะปุ๊บปุ๊บ เชิญเชิญเลยครับพี่
เพลงมาแล้วเพลงมาแล้วคิม
ปุ๊บปั๊บตาย
ผีกูเฮ้ยกูไม่รู้เลยนะเนี่ยกูไม่รู้เลยไอ้เหี้ยผีตรงนี้กูไม่มีไม่รู้เลยนะเนี่ย
โอ้โห ฟึบปั๊บจำสแกร์
มันต้องไปตรงไหนวะ
ตรงนั้นแหละตรงไปเลย
เฮ้ย เฮีย
แล้วก็ถอย
ยายยายยายทาง
jump scare โดน jump scare แล้วถอยโดน jump scare แล้วถอย
ผิดทางผิดทางตอนแรกเราเคยโดน jump scare ไปผิดทางสามรอบอะแล้วก็จำได้ละ เฮ้ยตรงนี้
อ๋อ
ถึงด่านนี้ละ
เฮ้ยบอกข้อนั้นทิ้งเหรอ
เลิกเล่น เลิกเล่นเลิกเล่นเราเข้าใจเนื้อเรื่องแล้ว
ยิงคือพิศวงอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยมือใครอ่ะมือใครอ่ะมือโคตรใหญ่เลย
มึงลองถามมันดูดิ
เดี๋ยวมันจะให้คำตอบมาเป็น
สี
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เป็นมีด
อาจจะให้คำตอบมาเป็นสุขก็ได้
เราอาจจะได้กูดเอ็น
อีนี่จะศพมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราจำได้นี่ไง
เรียบร้อยค่ะไปแดกอ่ะยัง
ไอ้เวทแม่งเดินไปตายเอาไม่ตาย <laughs> ไอ้เวทแม่งเดินไปได้ไงวะ
ตาย เมื่อกี้ช็อตนายเมื่อกี้มันช็อตมันช็อตผีเมื่อกี้ มันมาแล้วมันมาแล้ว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 ถอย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 กลับกลับกลับ
ไม่รู้ดียังวะ
คิมเกือบคิมเกือบ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไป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 
เสียงเพลงโคตรดังนะไม่ใช่เสียงซาวนี่ไอ้เหี้ย
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เสียงซาวก็เบาเบา เสียงเพลงก็ดังดัง
เสียงเพลง
เออเสียงซาวเบาๆเสียงเพลงโคตรดัง
โอ้โหเสียง jump scare ยิ่งดังกว่านี้อีกไอ้เหี้ย
โอ้เสียงสไลด์
ทำไมสายตากูมองไม่เห็นไม่เหมือนมึงอีกอะ
โอ้
กดม่วงเลยกดม่วงเลย
อุ้ยมันมา
กดหัวเลยกูไม่กลัวผีแม่งละ
มันมาแล้วมาแล้วมาแล้วกลับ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 
มันมามันมามันมากลับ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 บ้านเรา
โอ้ย
ตาย ปอกลับมา
กูตาย
เอ้าพวกเองเห็นสายตาไม่เหมือนเราอะ
ทำไมอ่ะ
เร็ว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  เร็ว
ไม่รู้ไอ้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้คิมโดนอากาศตาย
เอ้าแล้วแล้วไปทางไหนอะแล้วไปทางไหนอะ แล้วไปทางไหนอะแต่ขวาไปเรื่อยๆเหรอ
ตรงมาเลยตรงมาเลยที่ไต่ขวาไปเรื่อยๆก็ได้แล้วแต่ เนี่ยได้ละ
มันจับจับจับได้มาแล้วได้มา
เย่เสร็จละ
อุ้ยไอ้ของจริงนะนี่
เดี๋ยวไปรับคิมก่อน
เสียงเพลงก็ดังๆเสียงซาวไม่มีเลย
เดี๋ยวไปรับคิม ก่อน
ไอ้เพชรมารับหน่อยดิตรงจุดเกิดอะ
กระดึบเป็น
หลอนจริงไอ้เหี้ย
กระดึบเป็นหนอนเลย
ไหนวะ
นี่ไง
ผีไปแล้วผีไปแล้วผีไปแล้ว
ไปไปไป
ปอปลอดภัยไหมปอ
อ๋อติดขวาเลยติดขวายาวติดขวายาวมันจะมีขวาหนึ่งแอบไม่ได้นะ
ปลอดภัยปลอดภัยรู้สึกกำลังจะตาย
ขวาขวาต่อไปแอบไม่ได้นะปอ
ไวห้าสิบเปอร์เซ็นต์ปอนายเชื่อเราดิ อุ้ยเกือบโดนสะบัด
จะเชื่อไอ้เหี้ยไฟห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อุ้ย
อะไรตกใจอะไร
กูเกือบตายไอ้สัตว์ <laughs> กูรู้ว่าผีมันมาทางนี้ไอ้เหี้ย
มันมาปอมันมา แต่บอกว่าปอโดนเขมือบ
กูไม่โดนหรอก
เฮ้ยเสียงเสียงมันเสียงมันสไลด์เหมือนเสียงปอน้ำกลืนน้ำลายเลย เฮ้ยมันมาตรงนี้บ่อยๆมันเป็นไร
ไอ้เหี้ยนี่แม่งรีบวะ
มันมาบ่อยๆมันเป็นไรเนี่ย
เออเป็นไรวะเนี่ย แม่งกูยังไม่ได้เดินไปไหนเลย
เสียงตอนมันเดินเหมือนเสียงปอกลืนน้ำลายเลยตรงๆมาอีกละ
เอ้ยเหี้ยรีบอะมันรีบอะ
กดแล้ว
มันมาอีกแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
I message คีย์เนี่ย
ได้ไม่ได้แล้ว ออกขวาขวามาเลยขวามาก่อนขวามาก่อนรอไปทีนึง
กูตายเนี่ยไม่ตายเหี้ย
ตายก็ตายไปด้วยกันนะเพชร
เราไม่ตายหรอกนายคิดว่าเราจะตายหรอก
ไปได้แล้วได้แล้ว
เพราะเราคือพี่น้องกัน
ปอปอเราต้องกลับไปอ่ะมันมีทางมันมีอันนึงที่เรายังไม่ได้ไป
ทางนี้เหรอ
ไม่นะปอ
ไม่บอกไม่บอก
เดี๋ยวมันก็ warp ไปด้วยเอ้ยนี่ไงกู warp แล้ว แต่ไม่ได้ warp เปลี่ยน map อะ
ไม่อะคนอื่น
วาร์ปจบ
มันมีหนอนที่มันสไลด์หนอนป่ะตรงเนี้ย
เออ warp
เอ้า
กูมาไหนเนี่ยกูมาบ้าน
น่าอยู่ที่นี่คนเดียวนี่อีกแล้ว
เอาเพชร
กูกลับมาบ้าน
อ่ะ
ไอ้เพชร
ไอ้เหี้ยนั่นอีกแล้วอ่ะกูกลับมาบ้าน chapter สี่
ไอ้เพชร กูหายตัว
เอ้าอยู่ที่นี่คนเดียวเอ้า
มันอยู่ในกระมันอยู่ในกระดูกมันอยู่ในกระดูก
reset เลย reset เลย ไอ้เก้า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 โดนผีฆ่าแล้วก็วิ่งทิศซ้ายมายาวๆเลยเก้าแล้วเจอหัวกะโหลกแล้วก็เข้าตามันมา
เออ
นายฟังแล้วนะเก้านายต้องนายต้องยอมไม่ผิดข้างรอด
เฮ้ยสวยเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่มึงต้องยอมถอดหูฟังแล้วมึงก็อะไรนะ
เข้ามาแล้วน่ะ
รอดรอด
ถ้ากูปรับเต็มคอมจะระเบิดไหมวะ
นี่คืออันนี้คือ chapter จบละจบแล้ว chapter สาม
จบจบแล้วเหรอ
อุ้ยเหี้ยปรับเต็ม
รอด้วยรอด้วยฮัลโหลรอด้วยรอด้วย
ไอเพชรปรับ กูไม่น่าปรับเต็มเลยคอมกูจะระเบิดไอ้สัส
ฮัลโหลรอด้วยรอด้วย
ปรับเต็มแล้วแม่งภาพโคตรสวยคอมกูจะระเบิด
รอรอให้เก้าก่อนรอให้ก่อน
เดินเดินมาแตะประตูเดินมาแตะประตู
ฮะไหนอะ
เฮ้ยหาเราไม่เจอหรอก
ตรงเข้าบ้านไปเข้าบ้านอ่ะ
โอ้
ไหนวะ
ได้ยังเข้าบ้านเข้าบ้านสีขาวๆมาเข้ายัง
อ๋อนี่ไง
อืมแคปรูปเลยแคปรูปแคปรูป
ทำไมอะ
capture capture
โอ้
capture ไงดี capture
แค่ชื่อ
แต่
ทำไมต้องแคปอ่ะ
เอ็งกดเอ็งเดินชนไปเอ็งเดินชน
เอาไว้อวดเพื่อนไง
ไม่ได้แล้วได้แล้ว
คิมเอาไว้อวดเพื่อนคิม
เออแคปรูปเอาไง
เอ้าอ๋อโอเค
รูปเราคุณจำไหม
อ๋อรู้แล้วรูปมันฮัลโหลมันไม่ใช่แค่รูปมันขยับด้วย
เรา
มัน
อะไรอ่ะ
มันเหมือนซามม้ากำลังควบคุมคนอื่นอ่ะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเราออกไปกินไก่กัน
นายดูหัวซะ
ไอ้มึงเพิ่งเห็นเหรอ
ใช่